บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงสติปัฏฐานทั้งสี่ เพื่อให้ทุกคน ได้ปฏิบัติ ตั้งสติ โดยมีความเพียร มีสติ มีสัมปชัญญะ กำจัด อภิชฌา ความชอบ โทมนัสความชัง ในโลกเสีย ข้อแรก ต้องอาศัยมีความเพียร ความเพียรนั้น ประกอบด้วยลักษณะ สาม คือหนึ่งอารัมภะเริ่ม สองนิคมะ ดำเนิน ไป สาม ปรกมะ ก้าวหน้า ไปโดยลำดับ ประการแรก ต้องมีเริ่ม ที่เรียกว่าอารัมภะนั้น และเมื่อมีเริ่มแล้ว ก็ต้องมีดำเนินไป เมื่อมีดำเนินไป ก็ มีความก้าวหน้า ไปโดยลำดับ ทั้งสามนี้เป็นลักษณะของความเพียร ใน หมวดประธานะความเพียร พระพุทธเจ้าตรัสสอน ให้มีสังวรประทาน เพียรระวังบาป มิให้บังเกิดขึ้นในสันดาน มหานประทาน เพียร ละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ภาวนาประทาน เพียรทำกุศล หรือบุญที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น และสี่อนุรักขณาประทาน เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม เพื่อให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้น นี่เป็นลักษณะของความเพียร ในการปฏิบัติสติปัฏฐาน ก็ต้องอาศัย อาตาปีมีความเพียร ดังที่กล่าวมานี้ และประการที่สอง สโตมีสติ ความระลึกได้ คือความระลึก หรือนึกถึง ประการที่สามสัมปยาโนมีสัมปชัญญะความรู้ตัว สติ ข้อสอง ย่อมนำให้เกิดความรู้ตัว และความรู้ตัว ก็เป็นเครื่องรักษาสติข้อสองนั้น ให้ตั้งอยู่ และมาถึงผลที่มุ่งหมายเป็นข้อที่สี่ กำจัดอภิชฌาความชอบโทมนัสความชังในโลกเสีย แต่ในพระบาลีนั้น แสดงว่า อาตาปีสัมมยาโนสติมา วินัยโลเกปิชาโดมนัสสัง แสดง ความเพียรเป็นข้อหนึ่ง สัมปชัญญะเป็นข้อสอง สติเป็นข้อสาม กำจัดอภิชฌาโทมนัสเป็นข้อสี่ แต่ในทางปฏิบัติทั่วไปนั้น มักแสดงเริ่มด้วยสติ เราจึงสัมปชัญญะ ทั้งคู่นี้ คือสติและสัมปชัญญะ หรือว่าสัมปชัญญะและสติ เมื่อพิจารณาดูแล้ว ก็จะเห็นว่า จะต้องมีการปฏิบัติเป็นคู่กัน คือว่า เมื่อมีสติระลึกได้ ก็มีสัมปชัญญะคือรู้ตัวประกอบเข้ามา จึงจะเป็นที่ตั้งของสติ และ จะต้องมีสติ จึงมีความรู้ตัว ประกอบกัน เช่นต้องการ ปฏิบัติ กำหนดอานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออก ลมเข้าออกนี้ เป็นที่ตั้งของสติ เมื่อตั้งสติกำหนด ที่ปลายจมูก ก็จะรู้ตัวว่า เราหายใจเข้าเราหายใจออก ถ้าไม่มีสติกำหนด ก่อน ความรู้ตัวก็ไม่มี ว่าเราหายใจเข้าเราหายใจออก เหมือนอย่างโดยปกติ ที่ทุกคน ไม่ได้ปฏิบัติ กำหนดลมหายใจเข้าออก ก็ไม่รู้ตัวเองว่า เรากำลังหายใจเข้าเราเรากำลังหายใจออก ทั้งที่หายใจเข้าหายใจออกอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่รู้ตัว เพราะว่า เราไม่ได้ใส่ใจถึงลมหายใจ แต่ว่าใส่ใจในเรื่องทั้งหลายอื่น ซึ่งมีอยู่เป็นอันมาก ทางอายตนะทั้งหก คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เพราะฉะนั้น การที่จะ มีการรู้ตัวอยู่ ในเรื่องอันใด ต้องมีความใส่ใจอยู่ในเรื่องนั้น ถ้าไม่มีความใส่ใจในเรื่องนั้นแล้ว ก็ไม่รู้ เพราะใจนี้ หรือเรียกว่าจิตใจ เป็นวิญญาณธาตุธาตุรู้ หรือธาตุคิด คิดกับรู้นี้ เป็นธรรมชาติของจิตใจ จิตใจเป็นธาตุรู้ก็จริง แต่ว่า จะรู้สิ่งใดก็ต้องคิด คือกำหนด ถ้าไม่คิดกำหนดก็ไม่รู้ และเมื่อคิดกำหนดก็รู้ และเมื่อรู้ ก็มีการคิดกำหนดต่อไป รู้กับคิดนี่เป็นคู่กัน อยู่ดังนี้ จิตใจเป็นธาตุรู้เป็นธาตุคิด ดังที่เรียกว่าเป็นวิญญาณธาตุดังกล่าว และนอกจากนี้ ยังเป็นธรรมชาติที่ประภัสสรคือผุดผ่อง แต่เศร้าหมองไปเพราะอุปกิเลสที่จรมา แต่ว่าจิตนี้วิมุตติหลุดพ้นจากอุปกิเลสได้ ความประภัสสรคือผุดผ่องก็ปรากฏ เพราะเป็นธรรมชาติของจิต ประภัสสรคือผุดผ่อง อุปกิเลส ก็คือบรรดากิเลสทั้งหลาย ทั้งที่เป็นกิเลสอย่างละเอียด ที่เรียกว่าอาสวะอนุสัย ทั้งที่เป็นกิเลสอย่างกลาง ที่เรียกว่า ปริยุทธานกิเลส กิเลสที่ปล้นจิตหรือกลุ่มรุมจิต และที่เป็นอย่างหยาบ ที่เรียกว่าวีติกมกิเลส คือกิเลสที่เป็นเหตุล่วงละเมิด ออกมาเป็นมโนกรรม มาเป็นกายกรรมวจีกรรม ทั้งหมดนี้ ล้วน ไม่ใช่เป็นธรรมชาติของจิต ธรรมชาติของจิตนั้น เป็นวิญญาณธาตุธาตุรู้ และเป็นธรรมชาติว่าพัดสอนคือผุดผ่องดังที่กล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้น จึงเรียกบรรดากิเลสทั้งหลายว่าอุปกิเลส ที่แปลว่า เป็นกิเลสที่จองเข้ามาที่จรเข้ามา คือกิเลสไม่ใช่เป็นของบ้านของจิต กิเลสเป็นผู้ที่จรเข้ามาเหมือนอย่างเป็นอาคันตุกะคือผู้ที่จรมา หรือเป็นแขกที่จรเข้ามา สู่จิต เพราะเหตุที่กิเลส ไม่ใช่เป็นเนื้อแท้ของจิต ไม่ใช่เป็น เจ้าบ้านของจิต ทั้งอย่างละเอียดอย่างกลางอย่างหยาบ จึงละกิเลสได้ หากว่ากิเลสเป็นเนื้อแท้ของจิตแล้ว ก็ละไม่ได้ ถ้าบอกว่าเป็นธรรมชาติของจิตเป็นเนื้อแท้ของจิต แต่ธรรมชาติของจิต หรือเนื้อเนื้อแท้ของจิตนั้น เป็นวิญญาณธาตุธาตุรู้ และเป็นธรรมชาติประภัสสรคือผุดผ่อง ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ เพราะฉะนั้น จึงสามารถปฏิบัติละกิเลสที่เป็นตัวอุปะคือจรเข้ามา ดังที่เรียกอุปกิเลสนั้นได้ แต่เพราะเหตุที่ กิเลสที่จรเข้ามานี้ ประกอบด้วยอวิชชาคือความไม่รู้ จากสัจจะคือความจริง เพราะฉะนั้น อวิชชาคือความไม่รู้ที่มีอยู่ในจิตนี้ จึงได้สร้าง สังขารคือสิ่งสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งหลาย รับสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งหลาย เข้ามาตั้งมั่นอยู่ในจิต พระพุทธพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ตรัสสอน ให้ปฏิบัติ เพื่อละกิเลส ดังเช่นตรัสมหาสติปัฏฐานสูตรนี้ ซึ่งแสดงสติปัฏฐานทั้งสี่ เป็นทางสำหรับปฏิบัติ เพื่อตั้งสติ ยังมีความหมายทั้งสัมปชัญญะทั้งสติหรือทั้งสติทั้งสัมปชัญญะ ซึ่งมีอยู่คู่กัน พร้อมทั้งปัญญา หรือว่ารวมเข้าทั้งหมด เป็นมรรคมีองค์แปด อันย่อเข้าเป็นไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา หรือศีลจิต หรือศีลจิตและปัญญา เป็นทางปฏิบัติ ดังที่เราทั้งหลาย ได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้ว ก็ตั้งใจปฏิบัติกันอยู่ หลักปฏิบัติในสติปัฏฐานนี้จึงเป็นหลักสำคัญ เริ่มต้นแต่อานาปานสติ สติกำหนดหัวใจให้เข้าออก สิ่งแสดงมาโดยลำดับ และ ต่อจากอานาปานสติ ปัปพะข้อว่าด้วย สติกำหนดลมหายใจเข้าออก ก็มาถึงอิริยาปถปัพพะ ข้อว่าด้วยอิริยาบถ เดินยืนนั่งนอน ทำสัมปชัญญะพร้อมทั้งสติ ความ รู้ตัวความระลึกได้หรือความรู้ได้ความรู้ตัว ในอิริยาบถ เดินยืนนั่งนอน และต่อจาก อิริยาบถปัพพะ ก็ถึงปฏิกูลปัพพะพิจารณากายนี้ เบื้องบนได้พื้นเท้าขึ้นมา เบื้องต่ำได้ปลายผมลงไป มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดโดยรอบ และเต็มไปด้วยของปฏิกูลไม่สะอาดมีประการต่างๆ มีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น และปัปพะคือข้ออื่น ซึ่งเป็นข้อที่ เราทั้งหลาย ควรสดับรับฟังพระสูตร ควรศึกษาปฏิบัติไปโดยลำดับ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความทำความสงบสืบต่อไป